สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงสมบัติของ Alkane กันนะคะ สมบัติของ Alkane นะคะ จะถูกแบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ อันที่1นะคะก็คือสมบัติทางเคมีของ Alkane ค่ะ และประเภทที่2นะคะก็จะเป็นสมบัติทางกายภาพของ Alkane นะคะลำดับแรกค่ะ เรามาดูที่สมบัติทางเคมีของ Alkane ก่อนนะคะ นั่นก็คือการทำปฏิกิริยาเคมีของ Alkane ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ปฏิกิริยาที่สำคัญนะคะ ปฏิกิริยาที่ 1 ค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นการเผาไหม้ของสารประกอบ Alkane นะคะ ในการเผาไหม้เนี่ยค่ะ เขาจะให้ทำการเปรียบเทียบเขม่านะคะ โดยการบอกว่ามีเขม่ามากหรือน้อยยังไง ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง Alkane แอลคีน หรือแอลไคน์นะคะ ที่เป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะ3นะคะสำหรับ Alkane ค่ะ เป็นสารประกอบที่ไม่มีเขม่านะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เขียนเพิ่มเนาะ ก็คือมีเขม่าน้อยนะคะ ในบางตำราอาจจะบอกว่าไม่มีเขม่า หรือว่าในบางตำราบอกว่ามีเขม่าน้อยก็ได้นะคะ อันนี้คือในเรื่องของการเผาไหม้นะคะ ให้ดูที่เขม่าค่ะ ปฏิกิริยาที่2นะคะ อย่างรวดเร็วเลยก็คือปฏิกิริยาการฟอกจางสีกับสารละลายด่างทับทิม หรือว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตในกรดนะคะสำหรับสารประกอบ Alkane เนี่ยจะไม่สามารถฟอกจางสีได้นะคะ ในการฟอกจางสีค่ะ เขาจะทำปฏิกิริยาแบบนี้ ก็คือจะเอา Alkane นะคะ ใส่ในหลอดทดลอง ซึ่ง Alkane เนี่ยค่ะเป็นสารละลายใสไม่มีสี เป็นสารละลายใสนะคะ ส่วนโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่เราเติมลงไปเนี่ยค่ะ จะเป็นสารละลายสีม่วง เมื่อเราหยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงไปใน Alkane นะคะ ซึ่งเป็นสารละลายใส สีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจะจางหายไปนะคะ นี่คือการฟอกจางสีนะ ถ้าทำได้จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับ Alkane นะคะ จะไม่สามารถฟอกได้ หมายความว่าเราหยดโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลงไปใน Alkane สีของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตก็จะยังเป็นสีม่วงอยู่ สีจะไม่จางไปนะคะ นั่นก็หมายความว่า Alkane เนี่ยไม่สามารถฟอกจางสีสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ปฏิกิริยาที่ 3 ปฏิกิริยานี้สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือการฟอกจางสีสารละลายโบรมีน ในการฟอกจางสีสารละลายโบรมีนนะคะ เขาจะเขียนเป็น Br แล้วก็เขียนทับ CCl4 หมายความว่าโบรมีนตัวนี้หรือสารละลายโบรมีนนี้นะคะ จะละลายอยู่ในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็คือ CCl4 นะคะ เนื่องจากว่าโบรมีนเนี่ยเขาไม่ได้ละลายในน้ำนะคะ ดังนั้นก็เลยหาตัวทำละลายอื่นที่สามารถละลายโบรมีนได้ นั่นก็คือคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะ แต่ว่าในปฏิกิริยาเราไม่ต้องเขียนทับ CCl4 แบบนี้นะ เราก็เขียนบวก Br2 ได้เลยนะคะสำหรับการฟอกจางสีสารละลายโบรมีนนะคะ ก็คือจะสามารถฟอกได้เฉพาะในที่ที่มีแสงเท่านั้น ดังนั้นในที่มืดนะคะ จะไม่ทำการฟอกจางสีโบรมีน นะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาของ Alkane นะคะ ที่เป็นตัวที่โดดเด่นมากนะคะ ในการที่จะจำแนก Alkane ออกจากสารละลายอื่นๆทีนี้นะคะ เรามาดูที่ปฏิกิริยาการฟอกจางสีของโบรมีนกัน ในการฟอกจางสีของโบรมีนนะคะ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นปฏิกิริยาการแทนที่ เป็นการแทนที่นะคะ ซึ่งจะเป็นปฏิกิริยาเดียวกับการฟอกจางสีนั่นแหละ นะคะ โดยที่ในการฟอกจางสีนะคะ เราจะสามารถทำได้ทั้งหมู่ 7 ทุกอันเลย เป็นธาตุเฮโลเจนทั้งหมดเลย ก็คือจะมีฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน แล้วก็ไอโอดีนนะคะ นี่ครูเขียนฟลูออรีนไว้อีกอันหนึ่งนะ ฟลูออรีน คลอรีนทุกตัวห้อย2หมดนะคะ เวลาที่เราทำกับสารละลาย นะคะ ซึ่งแต่ละตัวค่ะจะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ในการฟอกจางสีหรือการเกิดปฏิกิริยาการแทนที่นะคะของธาตุเฮโลเจนหรือว่าสารละลายที่อยู่ในหมู่ 7นะคะ จะทำแบบนี้นะคะ นั่นก็คือปฏิกิริยาตรงนี้ของเรามีโพรเพนนะคะ โพรเพนคือมีคาร์บอน3ตัว แล้วก็ทุกที่นะคะ จะมีไฮโดรเจนล้อมรอบทั้งหมด 8 ตัว นะคะ ทั้งหมดตรงนี้เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะคะ บวกกับคลอรีนนะคะ Cl ห้อย2 แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าในการเกิดปฏิกิริยาจะต้องมีแสงเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นมันแปลว่าทำปฏิกิริยาในที่ที่มีแสงนะคะ ที่มืดไม่สามารถทำได้นะ ทีนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เกิดนะคะ เขาจะเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้คือ Cl2 ตรงนี้เขาเขียนแบบนี้นะ Cl2 นะคะ เมื่อ Cl นะคะหลุดออก จะเข้าไปทำการแทนที่ตามชื่อปฏิกิริยามันนะ จะเข้าไปทำการแทนที่นะคะ ที่ไฮโดรเจน แล้วถีบไฮโดรเจนออกนะคะสำหรับ Cl ตัวนี้ไปแทนที่ที่ไฮโดรเจนตรงตำแหน่งนี้นะ เราสามารถเปลี่ยนการแทนที่ของไฮโดรเจนได้เป็นตำแหน่งอื่นๆก็ได้นะคะ เขาไปถีบไฮโดรเจนออกแล้วก็เอา Cl เนี่ยเข้าไปแทน นะคะ ดังนั้นจากไฮโดรเจนที่ตำแหน่ง มุมบนขวานะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Cl นะคะ ทีนี้ไฮโดรเจนที่ถูกถีบออกนะคะ ก็จะไปรวมกับ คลอรีนอีก1ตัว นะคะ รวมกับคลอรีนที่เหลืออีก1ตัวกลายเป็น HCl นะคะ HCl ตรงนี้เขาจะเรียกชื่อว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยที่หนูเรียนมาหนูเรียนเป็นชื่อกรดไฮโดรคลอริก แต่ว่าไฮโดรเจนคลอไรด์นี้นะคะจะแตกต่างจากไฮโดรคลอริกตรงที่ สถานะ นะคะ ในส่วนไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ยเขาจะอยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ดังนั้นเวลาที่เกิดปฏิกิริยาก็คือจะมีแก๊สเกิดขึ้น เราสามารถใช้กระดาษลิตมัสในการทดสอบได้นะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส จากสีน้ำเงินเป็นแดงนะคะ อันนี้ครูเขียนเป็นน้ำเงินเป็นแดงนะ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติเป็นกรดถูกไหม นะคะ ส่วนไฮโดรคลอริกที่เราเรียนอันนั้นจะอยู่ในรูปของสารละลายนะคะ เราเลยเรียกชื่อที่ต่างกันเฉยๆนะคะ นี่คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ ในการฟอกจางสีสารละลายที่อยู่ในหมู่ 7 หรือปฏิกิริยาการแทนที่ เขาจะใช้เป็นชื่อการแทนที่มากกว่านะคะทุกคน อ่ะทีนี้อันนี้คือในสูตรของโครงสร้างแบบเส้นนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบสูตรโครงสร้างแบบอื่นๆบ้าง สูตรโครงสร้างแบบอื่นๆในข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุมนะคะ ยังคงมีคาร์บอนอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 มีคาร์บอนทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ไฮโดรเจนก็จะเป็น 16 ตัว ตามสูตรของเขาคือเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด บวกด้วยคลอรีนนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยาในที่ที่มีแสงสว่างเกิดขึ้น ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้จะได้เป็นอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะ เรายังคงวาดรูปเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุมเหมือนเดิม ด้วยจำนวนคาร์บอนที่เท่าเดิม นะคะ แล้วมีการเติมคลอรีนลงไป คลอรีนอันนี้ทุกคนก็แทนที่ได้เลยนะคะ เป็นตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ สมมุติเช่นครูจะแทนที่ตรงตำแหน่งนี้ ตรงนี้เคยเป็นไฮโดรเจนอยู่ 2 ตัวถูกไหม ทุกที่มันเคยมีไฮโดรเจนหมด นะคะ ทุกที่มันเคยมีไฮโดรเจนหมด ดังนั้นทุกคนก็จะเลือกตำแหน่งในการแทนที่ของไฮโดรเจนได้เลย นะคะ สมมุติว่าครูแทนตำแหน่งสุดท้าย ครูก็เขียนเป็น Cl หรือว่าจะแทนตำแหน่งอื่นๆนะคะ ก็เขียนเป็น Cl นะคะ อันนี้ครูเขียนตรงนี้นะเป็น Cl นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่จะต้องได้ทุกครั้งคือ HCl โอเคไหมคะ ทีนี้มาดูอันต่อไปค่ะ C3H8 จะดูในรูปของสูตรโมเลกุลบ้างนะคะ C3H8 บวกด้วย Br2 ทำปฏิกิริยาในที่ที่มีแสง จะเห็นว่าทุกๆข้อที่เราทำมาเราไม่ได้ยุ่งกับจำนวนคาร์บอน ถูกไหมคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่จะได้เราต้องได้คาร์บอนเท่าเดิม ส่วนไฮโดรเจนมันหายไป 1 ตัวเพราะมันโดนถีบออกใช่ไหม ดังนั้น C3H8 ก็เลยเหลือแค่ C3H7 แล้วเติมอะไรเข้าไปคะ เติม Br เข้าไป 1 ตัวนะคะ เติมเข้าไป 1 ตัว ผลิตภัณฑ์อีก 1 ตัวคือ HBr อันนี้คือปฏิกิริยาการแทนที่ของสารละลายที่เป็นหมู่ 7 นะคะขอเขียนเพิ่มเติมอีก 1 ข้อนะคะ C5H12 บวกด้วย Cl2 ลองทำดูนะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไร ดูข้อนี้นะ ผลิตภัณฑ์ในข้อนี้นะคะ ถ้าทุกคนใช้เวลาคิดทุกคนกดพอสวิดีโอไว้ก่อนนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ในข้อนี้ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น C5 H 11 Cl บวกด้วย HCl ได้ทุกคนได้แบบนี้ไหม ถ้าได้แบบนี้นะคะ ผิดนะคะ ถามว่าทำไมถึงผิด ทุกข้อก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ถามว่าทำไมข้อนี้ผิด เพราะว่าข้อนี้ไม่มีแสง สังเกตดูนะ ทุกข้อที่ผ่านมาเรามีแสงหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้เขียนว่ากำหนดเป็นแสงมาให้ ดังนั้นข้อนั้นจะทำปฏิกิริยาในที่มืดนะคะ ในที่ที่ไม่มีแสง เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาได้ไหม เกิดปฏิกิริยาไม่ได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้เราต้องฆ่าทิ้ง นะคะ ฆ่าทิ้งนะคะ ก็คือไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ เราก็ขีดทับไปที่เครื่องหมายลูกศรเลย หรือว่าจะเขียนเป็นไม่เกิดปฏิกิริยาก็ได้ นะคะ ไม่เกิดปฏิกิริยาแล้วไม่ต้องเขียนผลิตภัณฑ์นะคะ ขีดทับแล้วไม่ต้องเขียนผลิตภัณฑ์ให้ครูนะ นะคะ โอเค นี่คือการฟอกจางสีนะคะ พวกสารละลายที่อยู่ในหมู่7นะคะ หรือปฏิกิริยาการแทนที่ โอเค ทีนี้เราไปดูในสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ถัดไปจะเป็นเรื่องของสมบัติทางกายภาพของแอลเคนนะคะ สมบัติทางกายภาพตัวแรกนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของความหนาแน่น ความหนาแน่นนะคะสำหรับแอลเคนเนี่ย ซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ จริงๆแล้วแอลเคนเนี่ยค่ะ มันเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ มันเป็น มีความหนาแน่นน้อยสุดนะคะ เราจะเขียนเป็นความหนาแน่นต่ำนะ มีความหนาแน่นต่ำ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเทียบกันในระหว่างแอลเคนด้วยกันเองนะคะ เราก็จะต้องไปดูที่โครงสร้างของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ดูว่ามันเป็นเส้นตรง เป็นกิ่งมากหรือเป็นกิ่งน้อยนะคะ นั่นก็จะไปเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกันใน3อันนะคะ แอลเคนก็จะถือว่ามีความหนาแน่นที่ไม่ได้สูงมาก นะคะ อันต่อไปค่ะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ ถ้าความหนาแน่นต่ำ ความหนาแน่นต่ำนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะต่ำด้วย ไม่ได้สูงมากนะคะ ซึ่งจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ตามจำนวนคาร์บอนที่เพิ่มขึ้น แสดงว่าถ้า C เยอะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะมาก C น้อย จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะน้อยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่3ค่ะ เรื่องที่3จะเป็นเรื่องของแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลนะคะ จะเป็นแรงลอนดอน อันนี้เคยพูดไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นแรงลอนดอน แรงลอนดอนนะคะ เขาถือว่าเป็นแรงดึงดูดแบบอ่อนๆนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ ดังนั้นพวกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนทั้งหมดจะยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงลอนดอนทั้งหมด นะคะ นี่เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะ เป็นแรงลอนดอนนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการละลายน้ำค่ะ Alkane นะคะ จะไม่ละลายน้ำนะคะ ไม่ละลายน้ำ นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นสารประกอบที่ไม่มีขั้วไงนะคะนี่อาจจะเขียน เหตุผลไว้ด้านหลังนะเพราะว่าไม่มีขั้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไปตอบในข้อต่อไป เดี๋ยวขออธิบายในข้อถัดไปนะคะว่าทำไมไม่มีขั้วถึงไม่ละลายน้ำนะคะอันนี้ข้อที่5นะคะข้อที่5ก็เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วค่ะ สาเหตุที่เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วแล้วไม่สามารถละลายน้ำนะคะหลักการการละลายน้ำนะคะหรือการละลายของสารประกอบเนี่ยเขาจะมีหลักการดังนี้ก็คือ สารประกอบที่มีขั้วจะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วเหมือนกัน เขียนไว้ด้านข้างนะ หลักการละลายนะคะ ก็คือสารประกอบที่มีขั้ว จะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วเหมือนกันส่วนสารประกอบที่ไม่มีขั้วนะคะ จะละลายในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วเช่นกัน นะคะก็คือพูดง่ายๆคือสภาพขั้วเหมือนกันเขาจะละลายด้วยกันได้นั่นเองนะคะดังนั้นน้ำอะค่ะน้ำเป็นสารประกอบที่มีขั้ว พอเป็นน้ำเป็นสารประกอบที่ไม่มีขั้วเขาก็จะละลายปนกับพวกที่ไม่มีขั้วไม่ได้อย่างเช่นน้ำกับน้ำมันมันปนกันไม่ได้เพราะว่าตัวหนึ่งมีขั้วอีกตัวหนึ่งไม่มีขั้วแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดการแยกชั้นกัน อย่างเช่น Alkane เหมือนกันถ้า Alkane กับน้ำนะคะ Alkane ก็จะแยกชั้นกับน้ำนะคะโดยที่ Alkane จะอยู่ข้างบนเหมือนกับน้ำมันเลยส่วนน้ำจะอยู่ด้านล่างนะคะอันนี้ก็วาดรูปไว้นิดนึงนะสมมุติว่าเราเอามาใส่ในหลอดทดลองนะคะ น้ำจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ Alkane จะอยู่ข้างบน อันนี้คือไม่ละลายน้ำนะคะมันก็จะสามารถละลายได้ในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วเหมือนกันนะคะเช่นพวกคาร์บอนเตตราคลอไรด์เมื่อกี้ที่พูดถึง CCl4 อย่างเงี้ยค่ะจะสามารถละลาย Alkane ได้ นะคะต่อไปค่ะกลิ่นค่ะโดยปกติ Alkane จะเป็นสารประกอบที่ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเชื้อเพลิงที่อยู่ในพวกแก๊สหุงต้มต่างๆเราอาจจะเคยได้ยินกลิ่นแก๊สถูกไหมคะอันนั้นน่ะแก๊สหุงต้มนะคะเป็นสารประกอบ Alkane เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นบิวเทนคือ C4 กับ บิวเทนกับโพรเพนโพรเพนคือ C3 นะคะพวกแก๊สหุงต้มจะเป็น C4 กับ C3 บวกกัน นะคะที่เราเคยได้กลิ่นแก๊สหุงต้มเป็นเพราะว่าเขา มีการเติมสารบางชนิดลงไป เพื่อให้แก๊สหุงต้มหรือว่าพวกสารประกอบ Alkane ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยค่ะมีกลิ่นขึ้นมาพวกนั้นก็จะเป็นพวก เมทิลเมอร์แคปแทนหรือว่าเอทิลเมอร์แคปแทนก็ได้เป็นสารประกอบที่เรียกว่าเมอร์แคปแทน นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวขอเขียนข้างๆเนาะเช่น แก๊สหุงต้ม มีกลิ่น เพราะเติมนะคะเพราะมีการเติม สารประกอบที่เราเรียกว่าเมอร์แคปแทน ซึ่งสารประกอบเมอร์แคปแทนนะคะ ก็จะมีทั้งเมทิล เอทิล โพพิล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมอร์แคปแทนพวกนั้น พวกสารประกอบเมอร์แคปแทนนะคะ ก็จะให้เป็นพวกกลิ่นของแก๊สไข่เน่า อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำให้กลิ่นของพวกแก๊สหุงต้มเนี่ยค่ะ ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆประมาณนั้น นะคะ ทีนี้อันต่อไปค่ะ เรื่องสีค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วนะคะ ในเรื่องของการฟอกจางสีนะคะ Alkane เป็นสารประกอบที่ไม่มีสีนะคะ ไม่มีสี เวลาที่เราเรียกว่าไม่มีสี เราจะเรียกว่าเป็นสารละลายใส ใส ไม่มีสีนะคะ เราจะไม่เรียกว่าสีใส นะคะ สีใสไม่มีนะคะ มีแต่สารละลายใสไม่มีสีนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเรียกชื่อ เราเรียกชื่อให้ถูกนะ ในส่วนของสี นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยชน์ของ Alkane นะคะ ประโยชน์ของ Alkane ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ถ้าเป็นพวกคาร์บอนที่เป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ เขาจะใช้ในพวกของ แก๊สหุงต้มนะคะ หรือใช้ในเรื่องของเชื้อเพลิงนะคะ โพรเพนกับบิวเทน อันนี้ เน้นย้ำไว้นะคะ ไฮไลท์ไว้นะ โพรเพนกับบิวเทนค่ะ จะใช้เป็นแก๊สหุงต้มตามบ้านเรือน หรือที่เราเรียกว่าแก๊ส LPG นะคะ จะใช้เป็นแก๊สหุงต้มนะ 2 ตัวนี้ผสมกันโดยปกติจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่มีการเติมสารบางชนิดลงไปเพื่อให้เกิดกลิ่นขึ้นนะคะ เติมไปเพื่ออะไร เติมเพื่อให้รู้ว่า เอ้ย อันนี้คือกลิ่นแก๊สนะคะ เวลาที่แก๊สรั่วจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ ต่อไปค่ะ Alkane ที่มีพวกมวลโมเลกุลสูงๆ หรือมีคาร์บอนมากๆนะคะ อย่างเช่นพาราฟินเป็นต้น นะคะ ก็จะทำการเป็นพวกแว็กนะคะ ก็จะใช้เคลือบผลไม้ ผักหรือผลไม้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อรา เพื่อที่จะทำการส่งออกหรือว่าส่งขายได้นานมากขึ้น นะคะ ต่อไปค่ะ อีกอันนึงอันสุดท้ายจะเป็นพวกสารประกอบที่เราเรียกว่าไซโคลแอลเคน เขียนภาษาอังกฤษไว้นะ CYCLO Alkane นะคะ สารประกอบไซโคลแอลเคนพวกนี้ค่ะ คือสารประกอบที่ต่อกันเป็นวงปิด เป็นวงปิดพันธะเดี่ยวนะคะ Alkane คือพันธะเดี่ยว ไซโคคือวงปิด ดังนั้นเขาจะต่อกันเป็นวงปิดด้วยพันธะเดี่ยว โดยที่คาร์บอนที่ต่ำที่สุดที่สามารถมีได้ก็คือ C3 เพราะว่าคาร์บอนที่เล็กที่สุดที่ทำเป็นเหลี่ยมได้คือ 3 ตัว 2 เหลี่ยมไม่มี ถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะเริ่มที่ C3 เป็นต้นไป แต่ทีนี้สูตรโมเลกุลของเขาจะเป็น CnH2n ไม่ใช่ CnH2n บวก2นะคะ ตรงนี้จำให้ดี นะคะ ทีนี้ในการเรียกชื่อค่ะ ในการอ่านชื่อนะคะ จะเหมือนกับ แอลเคนที่เป็นโซ่ปกติเลย โซ่เปิดเลย แต่เพียงแต่ว่ามีการเติมคำว่าไซโคเข้าไปข้างหน้า นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือเป็นรูปสี่เหลี่ยม วงปิดพันธะเดี่ยวสี่เหลี่ยม เราก็จะอ่านว่าไซโคบิวเทน เขียนภาษาอังกฤษเอาไว้ด้วยเนาะ CYCLO เขียนให้ถูกนะ ไซโคนะคะ แล้วก็บิวเทนค่ะ บิวคือ 4 ใช่ไหม แล้วก็เติม ane ต่อท้ายนะคะ แล้วก็ สูตรทั่วไปของเขาก็เป็น CnH2n เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ในพวกที่เป็นวงปิดแล้วมีกิ่ง เราก็จะอ่านเหมือนวงเปิดเลยค่ะ เราจะอ่านเหมือนวงเปิดปกติคืออ่านกิ่งก่อน แล้วบอกตำแหน่งของกิ่งคือตามปกติเลย แล้วก็สุดท้ายมันจะต่างกันตรงแค่ว่าเรามีคำว่าไซโคเพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ ส่วนวิธีการอ่านจะอ่านเหมือนกับวงเปิดเลยนะคะ ก็จะจบในส่วนของสารประกอบ Alkane เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ เราจะมาเจอกันในส่วนของสารประกอบตัวต่อไปนั่นก็คือแอลคีนนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ